ธงประจำกองเนตรนารี ธงประจำกองเนตรนารีสำรอง ทำด้วยผ้าสีเหลือง มีครุยสีเขียว ตรงกลางมีตาเนตรนารี ใต้ตาบอกชื่อกองเนตรนารี ยอดคันธงทำด้วยโลหะเป็นรูปวชิระสีเงิน ธงประจำกองเนตรนารีสามัญ ทำด้วยผ้าสีเขียว มีครุยสีเหลืองยาวสามด้าน ตรงกลางมีตาเนตรนารีสีเหลือง ใต้ตาบอกชื่อกองเนตรนารี ยอดคันธงทำด้วยโลหะเป็นรูปวชิระสีเงิน
ธงประจำกองเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ ทำด้วยผ้าสีเลือดหมู มีขลุ่ยสีเหลืองยาวสามด้าน ตรงกลางมีตราเนตรนารีสีเหลือง ใต้ตราเนตรนารีบอกชื่อกองเนตรนารี ยอดคันธงทำด้วยโลหะรูปวชิระสีเงิน ธงประจำกองเนตรนารีวิสามัญ ทำด้วยผ้าสีคราม มีขลุ่ยสีเหลืองยาวสามด้าน ตรงกลางมีตราเนตรนารี ใต้ตราเนตรนารีบอกชื่อกองเนตรนารี ยอดคันธงทำด้วยโลหะสีเหลือง
ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ของเนตรนารี ซึ่งจะมีสามอย่างดังนี้ค่ะ หนึ่ง ไม้งาม โดยขนาดของไม้งามนะคะ จะทำด้วยไม้ที่มีความแข็งแรงและเหนียวพอสมควร เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามส่วนสี่นิ้ว ปลายไม้งามทั้งสอง ยาวประมาณ สองถึงสาม นิ้ว ลักษณะของไม้งามนะคะ จะค่อนข้างตรง ไม่คดงอมากเกินไป ความสูงของไม้งามนะคะจะอยู่ระหว่างร่องง่ามพอดีกับร่องไหล่ของผู้ถือ โดยประมาณ ซึ่งการใช้ไม้งามนะคะ จะใช้ในการเดินสวนสนาม เราไปดูตัวอย่างการใช้กันเลยค่ะ
ในการเดินสวนสนามเนี่ยจะมีท่าอะไรบ้างซึ่งจะแตกต่างนะครับจากท่า บุคคลมือเปล่านะครับก็คือท่าอาวุธอันดับแรกนะครับเราจะมีละท่าในเรื่องของนะครับซ้ายหันขวาหันนะกับหลังหันเราไม่สอนเพราะว่า เราไม่ได้ใช้ <coughs> นะครับเราไม่ได้ใช้เนาะ แล้วก็จะเป็นการแบกอาวุธแล้วก็อะไรครับเรียบอาวุธอ่านะแล้วก็จะเสริมให้ในเรื่องของอะไรครับ ในเรื่องของท่านะครับถอดหมวกสวมหมวกนะครับถอดหมวกสวมหมวกและก็กฎและก็คำปฏิญาณเวลา ใช้กฎและคำปฏิญาณอ่ะอันดับแรกเอากฎและคำปฏิญาณก่อนนะเราไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะทำช่วงไหนแต่คือว่ามันจะมีที่ครูสอนไปทั้งหมดมันจะมีในทุกๆช่วงดังอันดับแรกท่าวันทยาวุธ นะครับท่าวันทยาวุธจะสั่งเมื่ออะไรครับเราจะฟัง ของผู้กำกับหรือคนบังคับการเดินสวนสนามนะเคารพประธานในพิธีตรงหน้าระวังวันทยา วุธนะส้นเท้าชิด นะครับมือขวาถือในลักษณะของเป็นการจีบลักษณะแบบนี้แล้วก็ลงมานะครับแล้วปลายของไม้งามก็พิงไว้ที่อะไรครับปลายนิ้วของเรา อ่าเคารพประธานในพิธีตรงหน้าระวังวันทยาวุธแค่นี้เองเอาขึ้นนะครับให้อะไรครับข้อศอกของเราทางด้านล่างแขนท่อนล่างนี้เสมอกับพื้นขนานกับพื้น นะแค่นี้เอง เรียบอาวุธก็เอาลงธรรมดา นะบริเวณข้อแรกนะครับของนิ้วชี้เรานะครับจะติดที่อะไรครับ ไม้งามแค่นี้เองเคารพประธานในพิธีตรงหน้าระวังวันทยาวุธ เรียบอาวุธจบ ต่อไปตามระเบียบพัก นะตามระเบียบพักตามระเบียบพักเนี่ยนะให้เราแยกเท้าซ้ายออกไป นะครับแล้วมืออะไรครับมือซ้ายเอาไว้ที่ด้านหลังบางคนก็กำบางคนก็แบแต่เราสอนแบครับนะแล้วอะไรครับ ชักอะไรครับ ชักมือขวาของเราขึ้นมาจับที่เข็มขัดนะบริเวณนี้แล้วก็อะไรครับเฉียงออกไปสี่สิบห้าองศาแบบนี้นะ กองตรงก็กลับมาตรงเหมือนเดิมกลับมาอะไรครับ ติดแล้วก็ชัก นะแล้วก็ ชิดเท้าเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวดูง่ายๆเลยนะครับอ่ะเคารพประธานในพิธีตรงหน้า ระวังวัทยาบุตร เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก เนี่ยแบบนี้ไม่มีอะไรเลยฮะ นะ แล้วถ้าตรงก็สั่งกองตรงกระชักกลับมานะกระแทกที่นี่แล้วก็ลดไปนี้พร้อมทำระเบียบพร้อมกันนะมันจะเป็นไปโดยปริยายท่าต่อไปท่าซ้ายหัน จะต้องใช้นะครับซ้ายหันลักษณะซ้ายหันเนี่ยถ้าเกิดเป็นท่ามือเปล่านะครับแล้วก็ซ้ายหันปกติทีนี้มันมีอาวุธเราต้องยกอาวุธด้วยอ่าจะดูนะครับ พอสั่งซ้ายหันมีสองจังหวะให้เปิดเท้านะครับให้เปิดเท้าซ้ายเปิดขึ้นนะลักษณะแบบนี้นะครับซ้าย หนึ่งจังหวะที่หนึ่งนะแล้วยกไม้งามขึ้นด้วยนะครับหันจังหวะที่สองปึ๊บ ปึ๊บ สองจบไม่มีอะไรอ่ะดูใหม่นะเดี๋ยวเผื่อไม่เข้าใจซ้าย หนึ่งหันสองปึ๊บ จบแค่นี้เองแต่หน้าหันไปทางนู้นนะแต่ผมหันทางนี้เพราะมันเป็นกล้องนะครับอ่านะขวาหันก็เหมือนกัน ครับยกเท้านะยกเท้าขวาครับยกเท้าขวาขึ้นนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ขวา หัน นะหนึ่ง สองเหมือนกันง่ายๆนะครับไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับทีนี้เป็นในเรื่องของอะไรอีกครับเอ่อแบกอาวุธ นะครับกับเรียบอาวุธเพราะเวลาเราเดินสวนสนามเนี่ยเราจะต้องแบกอาวุธนะทีนี้เรามาดูแบกอาวุธแบกอาวุธนะมีสองจังหวะง่ายๆหนึ่ง ลักษณะแบบนี้สองก็ดันขึ้นไปก็จบไม่เห็นมีอะไรเลยนะให้อะไรครับ เวลาไม้งามเนี่ย <coughs> เรากำเนี่ยเรากำลักษณะแบบนี้หลวมๆไว้ นะอย่ากำแบบนี้ ครับกำแบบนี้หลวมๆไว้นะครับในลักษณะแบบนี้ นะแล้วข้อศอกข้างข้างล่างเนี่ยให้ขนานกับอะไรครับขนานกับพื้นแล้วมือแนบชิดลำตัวไว้ นะครับ เรียบ อาวุธหนึ่งนี่นะครับปิดถึงจมูกเลย แล้วก็สองจบ แค่นี้เอง ง่ายมากนะดูใหม่ดูใหม่นะครับ หนึ่ง สอง จบแล้ว นะโอเคอันนี้ก็เป็นท่าเบื้องต้นนะ
สอง ไม้พลอง ด้วยขนาดของไม้พลองนะคะ จะทำด้วยไม้ มีลักษณะกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สาม เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ใต้หัวพลองลงมา ยี่สิบ เซนติเมตร ให้เจาะรูร้อยเชือกสำหรับรวมกระโจมได้ ใต้รูนะคะ จะโรยเชือกลงมาอีก ห้า เซนติเมตร ให้ขีดเครื่องหมายเป็นเครื่องวัดมาตราเมตริก ให้อ่านได้ทุกเซนติเมตรจนถึง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรค่ะ และ สาม เงื่อนเชือก ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด แบบ โดยเงื่อนเชือกแต่ละแบบนะคะ จะมีประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไปดังนี้ค่ะ แบบที่หนึ่ง เงื่อนตะกรุดเบ็ด ซึ่งประโยชน์ของเงื่อนตะกรุดเบ็ดก็คือ หนึ่ง ใช้ผูกเชือกกับเสาหรือหลักเพื่อล่ามสัตว์ หรือเรือแพเพื่อป้องกันไม่ให้ปมเชือกคลายหลุด ควรเอาปลายเชือกผูกขัดสอดกับตัวเชือกหนึ่งรอบ สอง ใช้ผูกบันไดเชือก บันไดลิง ผูกกระหวัดไม้ และ สาม ใช้ในการผูกแน่น เช่น ผูกประกบ ผูกกากบาท ที่สอง เงื่อนพิรอด ซึ่งประโยชน์ของเงื่อนพิรอดก็คือ หนึ่ง ใช้ต่อเชือกสองเส้นที่มีขนาดเท่ากัน เหนียวเท่ากัน สอง ใช้ผูกชายพันแผล ผูกชายผ้าทำสลิงคล้องคอ สาม ใช้ผูกมัดหีบห่อและวัตถุต่างๆ สี่ ผูกเชือกรองเท้า ปลายกระตุกสองข้างและผูกโบ ห้า ใช้ผูกกากบาทญี่ปุ่น และ หก ใช้ผ้าผูกเพื่อให้ความยาวตามต้องการ เพื่อช่วยคนที่อยู่ที่สูงในยามฉุกเฉิน แบบที่สาม เงื่อนขัดสมาธิ ซึ่งประโยชน์ของเงื่อนขัดสมาธิก็คือ หนึ่ง ใช้ต่อเชือกที่มีขนาดต่างกัน เส้นเล็กเป็นเส้นพันขัด หรือต่อเชือกที่มีขนาดเดียวกันก็ได้ สอง ใช้ต่อเชือกแข็งกับเชือกอ่อน เส้นอ่อนเป็นเส้นพันขัด สาม ใช้ต่อเชือกที่ค่อนข้างแข็ง เช่น เถาวัลย์ สี่ ใช้ต่อด้ายต่อเส้นไหมทอผ้า และ ห้า ใช้ผูกเชือกกับขอหรือบ่วง ใช้เชือกเล็กเป็นเส้นพันขัดกับบ่วงหรือขอ เช่น ผูกเชือกกับธงเพื่อเชิญธงขึ้นลง แบบที่สี่ เงื่อนผูกร่นหรือทบเชือก ซึ่งประโยชน์ของเงื่อนผูกร่นหรือทบเชือกก็คือ หนึ่ง ใช้ผูกร่นเชือกตรงส่วนที่ชำรุดเล็กน้อย เพื่อให้เงื่อนมีกำลังเท่าเดิม สอง เป็นการกระทบเชือกให้เกิดกำลังลากจูง และ สาม การรนเชือกที่ยาวมากๆให้สั้นตามที่ต้องการ แบบที่ห้า เงื่อนกระวัดไม้ ซึ่งประโยชน์ของเงื่อนกระวัดไม้ก็คือ หนึ่ง ใช้ผูกชั่วคราวกับห่วง หรือกับรั่ว กับกิ่งไม้ สอง แก้ง่ายแต่มีประโยชน์ และ สาม ผูกเชือกสำหรับโหน แบบที่หก เงื่อนบ่วงสายธนู ซึ่งประโยชน์ของเงื่อนบ่วงสายธนูก็คือ หนึ่ง ทำบ่วงคล้องกับเสาหลักหรือวัตถุ เช่น ผูกเรือแพไว้กับหลัก ทำให้เรือแพขึ้นลงตามน้ำได้ สอง ทำบ่วงคล้องเสาหลัก เพื่อผูกล่ามสัตว์ เช่น งัว ควาย เพื่อให้สัตว์เดิน หมุนได้รอบๆเสาหลักเชือกจะได้ไม่พันคอสัตว์ สาม ใช้ทำบ่วงให้คนนั่ง เพื่อหย่อนคนลงสู่ที่ต่ำหรือดึงขึ้นสู่ที่สูง สี่ ใช้คล้องคันธนูเพื่อโก่งคันธนู ห้า ใช้ทำบ่วงต่อเชือก เพื่อการลากโยงของหนักๆ และ หก ใช้ผูกปลายเชือก ผูกถังตั้งถังนอน แบบที่เจ็ด เงื่อนผูกรั้ง ซึ่งประโยชน์ของเงื่อนผูกรั้งก็คือ หนึ่ง ใช้ผูกสายเต็นท์ ยึดเสาธงกันล้ม ใช้รั้งต้นไม้ และ สอง เป็นเงื่อนเลื่อนให้ตึงหรือหย่อนตามที่ต้องการได้ อย่างที่สิบนะคะ เงื่อนเก้าอี้ เงื่อนเก้าอี้มีประโยชน์ เป็นเงื่อนกู้ภัยที่ใช้ช่วยคนที่ติดอยู่บนที่สูง ไม่สามารถลงทางบันไดได้ หรือใช้ช่วยคนขึ้นจากที่ต่ำ ใช้ประโยชน์เช่นเดียวกับบ่วงสายธนูสองชั้น ยึดกันแน่น โดยมีสิ่งของอยู่ตรงกลางภายในบ่วง เพื่อดึงลากสิ่งของไประหว่างจุดสองจุดค่ะ อย่างที่สิบเอ็ดนะคะ เงื่อนผูกแน่น จะมีสามชนิดได้แก่ หนึ่ง ผูกประกบ สอง ผูกกากบาท และ สาม ผูกทะแยงค่ะ โดยประโยชน์ของการผูกทะแยงนะคะ หนึ่ง เอาไว้ใช้ในงานก่อสร้างค่ะ สอง ให้ผูกเสาหรือไม้ค้ำยันเพื่อป้องกันล้มค่ะ และ สาม ทำตอม่อสะพานค่ะ การผูกตอม่อสะพานนะคะ จะมีประโยชน์ก็คือใช้ต่อเสาหรือไม้ให้ยาวขึ้นค่ะ ใช้ทำตอม่อสะพานหรือเสาธงลอยค่ะ และ สาม ทำนั่งร้านหรือทำหอคอยนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็คือการเก็บเชือกหรือการเก็บเงื่อนค่ะ
มารู้จักชื่อเรียกเนตรนารีว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ชื่อหมู่เนตรนารีสำรองใช้ชื่อสีตามวันหรือสีที่เห็นว่าเหมาะในการตั้งชื่อหมู่ หมู่สีแดง หมู่สีเหลือง หมู่สีชมพู หมู่สีเขียว หมู่สีส้ม หมู่สีฟ้า หมู่สีม่วง หมู่สีน้ำเงิน ชื่อหมู่เนตรนารีสามัญใช้ชื่อดอกไม้ในการตั้งชื่อหมู่ ดอกทานตะวัน ดอกบานชื่น ดอกรักแร้ ดอกพิกุล ดอกชวนชม ดอกจำปี ดอกบานไม่รู้โรย ดอกดาวเรือง ดอกลำเจียก ดอกเฟื่องฟ้า ดอกกุหลาบ ดอกบานชื่น ดอกมะลิซ้อน ดอกกระดังฮา ดอกปาริชาติ ดอกชมโค ดอกนมแมว ดอกสายหยุด ดอกยี่โต ดอกบานเย็น ดอกสารภี ดอกกาละเวก ชื่อหมู่เนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ใช้ชื่อนกในการตั้งชื่อหมู่ นกกระทุง นกอินทรี นกแก้ว นกหัวขวาน นกพิราบ นกกระยาง นกกระมิ้น นกนางนวล นกเขาแมว นกขุนทอง นกแซกแซว นกปากซ่อม นกเขา นกยุง นกเอี้ยง การเรียกหมู่เนตรนารีวิสามัญใช้ชื่ออัญมณีในการตั้งชื่อหมู่ เพชร เพทาย มุกดา บุษราคัม
A few.
A few moments later.
ต่อไปนะคะ มารู้จักแนวทางการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีกันเลยค่ะ แนวทางการจัดกิจกรรม หนึ่ง ให้ผู้เรียนปฏิบัติกิจกรรมตามความสนใจ สอง ให้ผู้เรียนปฏิบัติกิจกรรมผ่านประสบการณ์ที่หลากหลาย ฝึกการทำงานและสอดคล้องกับชีวิตจริง สาม จัดกิจกรรมอย่างสมดุลทั้งสามลักษณะคือกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมนักเรียนและกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ สี่ จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนเป็นผู้ดำเนินการโดยการศึกษาใช้ข้อมูลประกอบการวางแผนอย่างเป็นระบบเน้นการคิดวิเคราะห์และใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการดำเนินกิจกรรม ห้า ใช้กระบวนการมีส่วนร่วมและการเรียนรู้แบบร่วมมือมากกว่าเน้นการแข่งขันบนพื้นฐานการปฏิบัติตามวิถีประชาธิปไตย หก จัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเผยแพร่กิจกรรม
เพื่อนๆทราบกันไหมคะว่า กิจกรรมเนตรนารีนั้นจัดเป็นหนึ่งในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษาค่ะ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนหรือกิจกรรมเนตรนารีนั้น เป็นกิจกรรมที่จัดอย่างเป็นกระบวนการด้วยรูปแบบวิธีการที่หลากหลาย ในการพัฒนาผู้เรียน ด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ และสังคมค่ะ โดยมุ่งส่งเสริมเจตคติ คุณค่าชีวิต ปลูกฝังคุณธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักและเข้าใจตนเอ สร้างจิตสำนึกในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปรับตัวและปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ โดยกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจะจัดให้สอดคล้องกับความสามารถ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน ให้ได้ปฏิบัติตนด้วยตนเองในทุกๆขั้นตอน ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับวุฒิภาวะของผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่นค่ะ เป้าหมายของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ หนึ่ง มุ่งพัฒนาความมีระเบียบวินัย สอง ความเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี สาม ความรับผิดชอบการทำงานร่วมกัน สี่ การรู้จักแก้ไขแก้ปัญหา ห้า การตัดสินใจที่เหมาะสมอย่างมีเหตุผล และ หก การช่วยเหลือแบ่งปันเอื้ออาทรและการสมานฉันท์ค่ะ โครงสร้างหลักสูตร กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และเวลาเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษานะคะ โดยกิจกรรมเนตรนารีจะมีตั้งแต่ระดับประถมศึกษา ประถมหนึ่งถึงหก รวมทั้งหมด หก ปี จำนวน หกสิบ ชั่วโมงค่ะ และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมหนึ่งถึงสาม รวมทั้งหมด สาม ปี จำนวน สามสิบ ชั่วโมงค่ะ โดยชั่วโมงรวมทั้งหมดตั้งแต่ประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาตอนต้นนั้น จะรวมเป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ เพื่อนๆทุกคนสามารถดูชั่วโมงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้ตามตารางนี้เลยค่ะ
กียจรำคาญบ่เคยมี ฝึกในสิ่งที่ฉันยังบ่ฮู้แต่พี่ฮู้ อยู่ค่ายวันนี้และเมื่อวาน
แต่แต่แต่เวลานี้ไม่แน่นอนเสมอไปค่ะ
หืม
หืม ชัวร์เหรอ
โดยทางสถานศึกษาสามารถจัดเวลาให้เหมาะสมกับพื้นที่และสิ่งแวดล้อมของสถานศึกษาได้ค่ะ เพราะว่าหลักสูตรสถานศึกษาสามารถยืดหยุ่นได้นั่นเองค่ะ คุณภาพของผู้เรียนเมื่อเรียนจบหลักสูตรเนตรนารีไปแล้วนะคะ ก็คือจะมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้รู้จักและเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่นมากขึ้น มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ มีกระบวนการคิด มีทักษะในการดำเนินชีวิต มีความสุข มีจิตสำนึกในการรับผิดชอบต่อตนเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติค่ะ นี้ก็จะเป็นตัวอย่างกิจกรรมและคาบเวลาเรียนตลอดปีการศึกษาค่ะ จะเห็นได้ว่าจำนวนชั่วโมงรวมนั้นไม่ตรงตามโครงสร้างหลักสูตร เพราะอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนั้น หลักสูตรสามารถปรับและยืดหยุ่นตามความเหมาะสมของสถานศึกษานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องเล่าเกี่ยวกับเนตรนารี ซึ่งจะมีทั้งหมดสามเรื่องดังนี้ค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ เรื่องการกล่าวถึงเนตรนารี ซึ่งการกล่าวถึงลูกเสือประเภทต่างๆนั้นนะคะ จะหมายรวมเอาเนตรนารีเข้าไปด้วย เพราะเนตรนารีนะคะ ได้ถูกระบุตามกฎหมายว่าเป็นลูกเสือหญิง โดยจะเป็นเด็กนักเรียนหญิงที่มีชั้นปีการศึกษา และอายุตามเกณฑ์ในการเป็นลูกเสือ ซึ่งจะต่างกันที่เครื่องแบบและวิชาการฝึกบางวิชาเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่สอง เรื่องลูกเสือหญิง ซึ่งลูกเสือหญิงนะคะ แท้จริงแล้วคือระดับผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ที่ต้องผ่านการฝึกอบรมตามขั้นตอน ส่วนมากนะคะ จะเป็นครูอาจารย์ของโรงเรียน ที่มีกองลูกเสือตั้งอยู่ หรือบุคคลภายนอก ประชาชนที่สนใจ ที่เข้ารับการอบรมเพื่อเป็นเจ้าหน้าที่ลูกเสือ ด้วยการสมัครใจ จนผ่านการอบรม จากนั้นนะคะ จึงจะได้รับการรับรองโดยคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งเครื่องหมายของลูกเสือหญิงนะคะ จะเหมือนกับลูกเสือชายทุกประเภท ยกเว้นกระโปรง ถุงเท้า ที่สวมใส่ได้เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นค่ะ และเรื่องที่สามนะคะ เรื่องเสือป่าหญิง เสือป่าที่มักกล่าวถึงกันส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นเสือป่าชาย คนส่วนใหญ่อาจไม่ทราบว่ามีเสือป่าหญิงอยู่ด้วย ซึ่งเสือป่าหญิงก็เปรียบเสมือนกับเนตรนารีค่ะ เสือป่าหญิงได้เกิดขึ้นเนื่องจากการดำเนินกิจกรรมเสือป่าและกิจกรรมลูกเสือเป็นไปด้วยดี เพราะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงมีพระราชดำริให้มีกองเสือป่าหญิงด้วย ทั้งนี้อาจเป็นเพราะพระองค์ทรงเห็นว่าสตรีก็สามารถช่วยเหลือชาติบ้านเมืองได้ไม่แพ้ชาย ดังนั้น เมื่อพระองค์ทรงโปรดเกล้าพระกรุณาสถาปนาหม่อมเจ้าหญิงวรภาเทวี พระคู่มั่น ซึ่งเป็นพระธิดาของพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์เป็นวรกัญญาประทานพระองค์เจ้าวรภาเทวี ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม พระองค์จึงมีพระราชทานยศเสือป่าแก่พระราชวงศ์ฝ่ายในเป็นครั้งแรก โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม นับได้ว่าพระวรกัญญาประทานพระองค์เจ้าวรภาเทวี ทรงเป็นเสือป่าหญิงพระองค์แรกค่ะ
ยิงยักษ์เราก็ยิงมัน
Five, four, three, two, one.
Solo Magica.